เกิดมาก็เพิ่งเคยพบเคยเห็นนักเตะระดับโลกสาดดราม่าท่าดีใจใส่กันก็หนนี้แหละครับสำหรับโทนี่ โครสที่จู่ๆเขาดันออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงท่าฉลองประตูของปีแอร์ เอเมริก โอบาเมยอง และอองตวน กริสมัน โดยโครสกล่าวว่ามันเป็นเรื่องงี่เง่ามากๆ หากใครสักคนจะซ้อมท่าเต้น เพื่อเอาไว้ฉลองหลังส่งบอลไปซุกตะข่าย ยิ่งตอนโอบาเมยองหยิบหน้ากากขึ้นมาใส่นี่ยิ่งเป็นอะไรที่ผมรับไม่ได้จริงๆ มันดูไร้สาระและไม่ใช่แบบอย่างที่ดีแก่เด็กๆเลย แน่นอนว่าหลังโทนี่ โครสพ่นประโยคดังกล่าวออกมา ตัวเขาก็กลายเป็นกระแสในโลกฟุตบอลทันทีครับ บางก็บอกว่าสิ่งที่หมอนี่กำลังสื่อถือเป็นเรื่องเข้าใจได้ เพราะมุมมองของโครสที่ผ่านมาเจ้าตัวดูเป็นคนเรียบๆไม่หวือหวา ตอนยิงประตูสำคัญๆเขาก็แทบไม่ออกอาการดีใจอะไรมากมาย พอยหลักที่โครสต้องการจะบอกคือในเมื่อเป็นนักเตะ คุณก็ควรโฟกัสและเอาจริงเอาจังกับฟุตบอลสิ เกิดเด็กๆพวก U15 U16 เก็บไปทำตามคงเป็นภาพไม่งามเท่าไหร่ อารมณ์แบบยุคหนึ่งเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเคยสั่งพวกดาวรุ่งให้ใส่สตั๊ดดำได้เพียงสีเดียวเท่านั้น คือไม่ต้องโดดเด่นเน้นแฟชั่น แค่ก้มหน้าก้มตาเล่นฟุตบอลเท่านั้นพอ แต่ถึงยังไงก็ใช่ว่าทุกคนจะมองแบบนั้นครับ เพราะการพูดทำนองนี้ของโครสสร้างความประหลาดใจให้คนฟุตบอลอีกกลุ่มไม่น้อย ว่าเขาทำไปเพื่ออะไร คือโอเคคุณมีสิทธิ์ที่จะชอบหรือไม่ชอบการฉลองประตูของคนอื่น แต่ก็ไม่เห็นจำเป็นจะต้องไปพาดพิงถึงเพื่อนร่วมอาชีพตรงๆแบบนี้นี่ เดี๋ยวได้ดราม่ากันเปล่าๆ ความจริงก็ไม่เดี๋ยวหรอก เพราะหลังโครสออกมาเปิดประเด็นไม่นาน ก็ดราม่ากันไปเรียบร้อยละ ฝั่งกริสมันหนึ่งในนักเตะที่โครสกล่าวถึง ปกติเมื่อซัดประตูได้หมอนี่มักจะออกสเต็ปโยกซ้ายขวาตามสไตล์เขาละซึ่งหลังผ่านมาหลายวันกริสมันเองอาจไม่มี react ตอบโต้ใดๆออกมาครับ ผิดกับโอบาเมยองที่รายนี้โดนโครสพาดพิงโดยตรง ถึงท่าฉลองประตูด้วยการเอาหน้ากากซุปเปอร์ฮีโร่มาใส่ คือการดีใจทำนองนี้ดูเหมือนจะเป็น signature ของหมอนี่ไปแล้ว เพราะโอบาเริ่มทำครั้งแรกตั้งแต่สมัยยังค้าแข่งกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และถึงแม้จะย้ายมา Arsenal เจ้าตัวก็ยังแอบจิกหน้ากากแบล็คแพนเทอร์ขึ้นมาสวมบ้างเป็นครั้งคราว ทางโอบาสวนโครสกลับโดยการแท็กชื่อโดยตรง พร้อมกับถามว่าโทนี่คนนี้เขามีลูกหรือเปล่า จำไว้นะที่ผ่านมาผมทำแบบนั้นเพื่อลูกชายของผม และผมจะทำมันอีก หวังว่าหากวันหนึ่งเมื่อคุณมีลูก คุณจะทำให้พวกเขา happy เหมือนเด็กๆเหล่านี้ ฝั่งโครสเมื่อเห็นแบบนั้นก็จัดการ retweet กลับทันทีว่าโทนี่คนนี้ลูกสามแล้วครับ ไม่รู้ว่าแกตั้งใจตอบดีๆ หรือกะจะปั่นกันแน่ แต่ดูจากอีโมจิส่งจุ๊บนี่อาจจะเป็นอย่างหลังแหละ แน่นอนว่าเรื่องยังไม่จบแค่นั้น ทางโอบาจัดการโพสต์กลับแท็กโทนี่ไปอีกยก ว่างั้นผมขอแสดงความยินดีกับเด็กๆทั้ง 3 คนด้วยความจริงใจจากแบทแมนและโรบิน ที่แสบคือหมอนี่ดันไปแชร์รูปตัวเขาฉลองประตูด้วยการใส่หน้ากากกับมาโก้รอย เพื่อนสนิทในแคมป์ทีมชาติของโทนี่โครส หลังเจอดอกนี้เข้าไปโครสก็ไม่ตอบกลับอีกเลย ท้ายที่สุดดราม่านี้ก็แล้วแต่มุมมองแหละครับ บางทีตัวนักเตะเองอาจไม่ได้คิดอะไรมากก็ได้ พวกเขาอาจแซวกันเล่นๆตามประสาคนในวงการ แต่ถึงงั้นก็อย่างที่ผมบอกเมื่อตอนต้น ว่าเกิดมาก็เพิ่งเคยพบเคยเห็นนักเตะระดับโลก บัฟกันเรื่องท่าดีใจก็หนนี้นี่แหละ